นิทานธรรม ตอน ชายชรากับเมล็ดหนึ่งกำมือ เช้าในหมู่บ้านเงียบงัน ชายชราวัย 80 เดินออกจากบ้าน ถือถุงผ้าผืนเก่า ข้างในมีเมล็ดพืชเพียงหยิบมือ ไม่พอปลูก ไม่พอกิน แต่เขาเดินไปยังลานดินหลังวัด ตรงที่แห้งที่สุด ไม่มีใครปลูกอะไรเลย ก้มตัวลง ค่อยๆ หย่อนเมล็ดพืชลงทีละเมล็ด แล้วกลบดินเบาๆ ด้วยมือเปล่า เด็กที่เดินผ่าน ถามว่า คุณตาจะปลูกทำไมเหรอครับ ตรงนี้ไม่มีน้ำ ไม่มีปุ๋ย ไม่มีใครรดเลยนะ ชายชราหัวเราะเบาๆ ก็เพราะไม่มีใครปลูกไงล่ะ เลยอยากให้ตรงนี้มีต้นอะไรขึ้นมาสักต้น เผื่อรุ่นหน้า นั่งใต้ร่มได้บ้าง เด็กเงียบ ก่อนจะเดินกลับมาพร้อมน้ำขวดเล็กๆ แล้วช่วยรดตรงที่ชายชรานั่งเฝ้า วันเวลาผ่านไป เมล็ดก็ไม่งอก ฝนก็ไม่มา ลมก็แรง ชายชราก็ไม่ได้กลับมาที่ลานอีก แต่เด็กคนนั้นยังเดินมารดน้ำทุกเย็น คติจากนิทาน บางคนหว่าน แม้รู้ว่าตัวเองอาจไม่ทันได้เห็นต้นอ่อน แต่เขายังหว่าน เพราะเชื่อว่าที่ว่างสมควรได้รับโอกาส คำอธิษฐาน ขอให้ใจของเรายังเชื่อในสิ่งที่ไม่แน่ ยังให้อยู่แม้ไม่มีหวัง ยังทำอยู่แม้ไม่เห็นผล เพราะโลกต้องการความเมตตาแบบนั้น มากกว่าคำพูดแบบใด